นั่นนั่นนั่น
โอ้
โอ้ยคักแฮงอ้าย
ใส่ล่ะ ถืออยู่น้องเพ่น
จ้า หลายเฮ้ยคันถือคือหลังนี่เนาะอ้าย
กำมุนเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า มันก็สิโดดอยู่บ่อ้าย สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลงน้ำใส่ตุ้มจ้ามื้อนี้ในวันที่ 22 เมษายน 2566 จ้า
ครับผมสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผมพ่อลุงแม่ป้า น้าบ่าวอาเอื้อยอายเบิร์ดสุคนเด้อครับพามาใส่ตุ่มครับผมพาลงน้ำ ในหวยในห้องเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
ครับผมมาลุ้นมาชมน้ำกันครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ไปครับ
นั่งทางใด
ค้างพี่ค้างพี่ค้างทั้งพุ่น บ่เลิกดอกพอดีล่ะน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
ครับผมหลังแหลกครับผม
ก็นี่บ่
ครับ ใส่ลงเลิกๆยับลงอีกก็ได้ ใส่ยับไปหนาอีกก็ได้น้องเพ่นคันหินหลาย กวดใบตองออกก่อนเด้อมันสิบังง่าเพิ่น ใส่หันละ ครับใส่นี้แล้วก็สิพาน้องเพ่นไปใส่ทั้งพุ่นครับ
พอดีหน่อยเนาะ
ครับ พุ่นสิใส่ไปทั้งค้อนลมผาดพุ่นครับผม ไปต่อครับ ครับเอายับไปหาเงาใหม่จักหน่อย พอดีเลยน้องเพ่นบาด พอดีบ่อีแม่ ครับผม ครับผมน้องเพ่นก็สิใส่ว่างนี้ครับผม
เอาลงนี้เลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ว่างนี้ก็เลิกเติบอยู่ครับ
พอดีเลยอ้าย
พอดีบ่น้องเพ่น
จ้า
ครับผม ไปต่อครับ
อันนี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ จังค่อยมาลุ้นเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า จ้าถึงเวลายามตุ่มแล้วจ้าพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มายามตุ่มนะจ้า
ครับผมปลากระบอนอยู่เนาะน้องเพ่น
จ้า
จักสีเขาจักบอครับผม เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครับ
เอามีดินด้วย ล้างก่อนเนาะ
ล้างห้ามหวังนะ อย่าห้ามครับผมใส่กลางเว้นครับมันนี่ เอาขึ้นมาเบิ้งน้องเพ่น
ถือหลายอยู่อ้าย
ก็ ถือตัวปลาซิวเขางามๆเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้าตัวขาวๆงามๆหน่อยเนาะ
ครับผมปลาซิวเขาหรือว่าปลาซิวอ่าวครับผม
หลังแรกก็ได้หลายเติบเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม มาขอกินขออยากนำห้วยนำฮ่องเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับผม
อุ้ยตัวงามๆเนาะอ้ายเนาะ
อุ้ย ตัวงามแฮงครับ ล้วนๆเลยเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับปลาซิวขาวล้วนๆครับผม ลุ้นกันต่อครับ เป็นจั่งใดน้องเพ็ญหลังนี่ คือจั่งบ่อนอยู่เนาะ
มีลุ้นด้วยอ้าย
ฮะ
ดิ้นด้วย โอ้ย
ล้างห้ำออกก่อนนี่แม่ ห้ำเขาเด้อแม่ใหญ่ขาวๆนั่นครับผม
บ่ได้มัดเนาะอ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมบ่ได้มัดครับ เอาแบบธรรมชาติเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า อุ้ย ตัวงามๆเลยอ้าย
ครับ งาม ตัวงามเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
หุบเลยอีแม่
เห็นนะ
ปุ้ย
ตุ่มโยดเลยเนาะ
ตุ่มโยดเลยครับ
ป๊าด
อู้ สองหลังเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับผม ลุ้นต่อครับผม เป็นจั่งใดหลังนั้นน้องเพ็ญ
ซ้อมอยู่จ้า จักสิเข้าบ่เข้าเนาะ
ครับผม บ่หลายเนาะ หุบเลยอีแม่
จ้า
กุ้งบ่น้องเพ็ญ
แม่น
เอาใส่กลางเว็นก็ถืกกุ้งเนาะ
จ้า กุ้งกับปลาซิวขาว
ครับผม เทน้องเพ็ญ โอ้ กุ้งถืกกลางเว็นเนาะ
อันก่อน
โอ้ ก็ตัวงามอยู่ตัวนี้
จ้า
ลุ้นกันต่อครับ ระวังตกน้ำเด้อน้องเพ็ญ
จ้า
ครับผม ตุ่มก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
มีลุ้นอยู่ดอกอ้าย
มีลุ้นบ่น้องเพ็ญ
จ้า มันลอยอยู่
โอ้ สั่นห้ำออกแน่ ห้ำขาวเลยเนาะ
จ้า
เอามา เอามาอีแม่ เอา อันหุบเลยอีแม่
หลายเติบหน่อยเนาะ
ครับ
ตัวงามๆคือเก่าเนาะ
ส่งสิมานอยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อครับ ที่ซอยยู้ซอยชูมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ลุ้นกันต่อครับ หลังนั้นเพิ่นก็บ่มีหม่องวางครับผม เพราะว่าเป็นฝั่งชันแฮงครับ ให้น้องเพ็ญไปยามครับผม มาเทหม่องเก่าครับ
คืออยู่อ้าย
ฮอนน้ำของไหนแม่ เออให้ห้ำ
เอา
เพิ่นออกเนาะ
มาหลายปานใดเนาะ
ครับผม หุบเลยครับไปเทเนาะอีแม่เนาะ
เดี๋ยวแม่ จ้า เทหม่องเก่าน่ะ
ครับผม โอ้หลังนี้ก็มีแต่ปลาซิวเขาเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
โอ้เป็นตาเห็ดปลาน้อยเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นกันต่อครับ หลังนี้เป็นจังไดน้องเพ็ญ
ลุ้นกันจ้ะ
คือจังปลาบ่อนอยู่เนาะ
จ้า ได้ยินเสียงอยู่อ้าย นั่น ล้างก่อน
ล้างห้ำเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เอาขึ้นมาบาดนี้ ครับผมห้ำโอ้ หลังนี้ครับ
อุ้ย
เพิ่นหัวบ่น้องเพ็ญ
แม่น
เอาเทเลยครับ
น่ะ หัวอีหลีอ้ายนี่
โอ้ยมีแนวกุกกัดทางใต้ที่นี่
ตอนหน้าเหี่ยเบิดบ่จักเนาะ <laughs>
ครับมนต์เสน่ห์ก็หาแต่คลิปดีๆมาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเด้อครับ คลิปงามๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ปลาตัวงามๆครับผมคันเฮ็ดปลาน้อยนี่
กินกับสมบกม่วงหน่อยเนาะ
โอ้ยแซ่บแฮงครับผม
แม่นหอมๆเนาะ
เอาบักม่วงเฮ็ดเป็นอ่องเนาะน้องเพ็ญเนาะเอาในเพิ่นออก
จ้า
ส่วนเอาเทื่อละตัวเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยแซ่บๆครับผม ลุ้นกันต่อครับ จังได๋น้องเพ็ญหลังนี่จมเลยเนาะ
แม่นจ้ะใส่เลิกเนาะ
ครับมัน ก็มัดไว้อยู่ครับแต่ว่าเพิ่น บ่มีมันบ่หมอครับผมก็เลยผูกไว้เลยเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เป็นไดอีแม่
โอ้ยตายบ่ตาย
โอ้ยเนาะ
ถืออยู่เด้
ตายเบิดเนาะน้องเพ็ญ
จ้า
ฮอนห้ำออกแน่อีแม่ โอ้ยเสียดายเด้แม่ใหญ่เพิ่นตายครับผม
ตายใหม่ๆอยู่ดอกหน่อยเนาะ
มาขามมาอีแม่ ผมมาทางนี้น้องเพ็ญมาทางนั้นครับ ระวังตกเด้ โอ้ตายใครอยู่ใส่บ่โดนเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผมเพราะว่าระยะทางขึ้นมาก็ไกลเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ก็ต้องมาไวๆครับผมแล้วก็เมื่อไวๆครับ
ทำเวลาหน่อยเนาะ
ครับผมเพราะว่าย่างจากรถมาก็หลายกิโลอยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า2 โลอยู่ดอกหน่อยเนาะ
เพราะว่า ทางมานั่นไกลครับผม เพราะว่าน้ำเพิ่นก็อึดว่างเนาะน้องเพ็ญเนาะยามนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับลุ้นกันต่อเด้อแม่ใหญ่
จังได้อ้าย
มาเบิ่งในตุ่มจนเปียกหลังนี่
คืออยู่เนาะ
ตุ่มเปียกเลยครับผม ถ้าตุ่มเปียกนี่แต่เก่าประมาณแล้วแม่ใหญ่ตามใส่มาเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
อู้ฮ้อนน้ำออกในแม่เบ้อ
โอ้ ยตัวงามๆเลยอ้าย
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งให้แม่ใหญ่เบิ่งทางในแน่บ่ได้เบิ่งมาหลายหลังแล้วเนาะ
จ้า
นี่แต่ปลาซิวเขาตัวเดียวเนาะน้องเพ็ญ
ล้วนๆเลยเนาะ
ครับผมงามๆครับ
มุกเนาะอ้ายเนาะ
ฮุบเลยน้องเพ็ญ
เบ้ยเนาะอ้าย
เบ้ ยหลังนี่
คักคือเก่าเนาะ มุกแซ่บๆเนาะอ้ายเนาะ
อู้ยหมก ของอ้ายมากเลย
บ่
ครับ แซ่บแห้งครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆตุ๋ยเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ามุกใบตองเนาะอ้ายเนาะ
ครับอู้ยแซ่บหลายเอาเหนียวออกแน่น้องเพ็ญเด้อ
อุ้ยตัวใหญ่ๆเนาะ
อุ้ยปลาตัวงามแห้งแม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่เบิ่งไกลๆก่อนครับผม อุ้ยหมกเนาะน้องเพ็ญ
จ้า
ข้าวสั่งกะลาบเหนียวเนาะ
แม่น
ลาบเหนียวก็แซ่บครับผมเฮ็ดได้หลายอย่างหลายเมนูอยู่ครับผม
นึ่งข้าวร้อนๆหน่อยเนาะ
ครับผมลุ้นกันต่อครับเป็นว่างแล้วครับผม มาว่างใหม่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า หลังนี้คือบ่เนาะ
หลังนี้หอยไว้เลยครับ หอยไปสูงๆ
จ้า
เอาถืออยู่ดอกเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ฮุบเลยอีแม่
อุ้ยอ้ายผักน้ำงามเนาะ
ครับ เทเลยอีแม่ หลังนี้บ่ถือปานใดเด้อแม่ใหญ่ มัน
บ่ได้ใส่จมหน่อยเนาะบ่ได้ตั้งดินไว้เนาะ
บ่ได้ติดดินครับผม ของอันป้านี่ต้องตั้งดินครับผม เอาลุ้นต่อครับ ไอ้อีแม่หลังนี่
เดี๋ยว แก่ก่อนอ้าย
เอาเครื่องมัดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เพิ่นเลิกครับผมว่างนี่ว่างเลิกแห้งครับผม
โอ้อุ้ย
อุ้ยสั่นห้ามออกแน่เด้ออีแม่ เป็นจะได้หลังนี่คือห้องแห้งแท้
ถือได้อยู่อ้าย
บ่
จ้า
เอาขึ้นมาอีแม่
เอาหุบเลยเนาะ
หุบเลยครับ
พูด
บาโถ โอ้หลังนี่มันแม่นธรรมดาเด้อนี่
จ้าตัวงามพร้อมเลยอ้าย
โอ้ กำหมดเลยเนาะ
จ้า
ห้อยไว้ครับผมหลังนี้ก็ได้ เพราะว่าบ่มีหม่องใส่ครับว่างเพิ่นก็หายากเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ก็เลย พาน้องเพ็ญห้อยไว้แต่ว่า
ว่างน้ำเดือหน่อยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมเพราะว่ายามแล้งอู้หลังนี่
อุ้ย ตัวใหญ่ๆงามๆเนาะ
อู้ยเป็นตำหมกแห้งเนาะน้องเพ็ญ
นี่เบิ่งอ้าย มกแสบอยู่ล่ะ
ครับผมลุ้นกันต่อครับ ระวังตกน้ำด้วยน้องเพ็ญ
จ้า
เอาเบิ่งหลังนี่เบิ่ง
นี่คืออยู่อ้ายเห็นหน่อยใช่ไหม
ได้ล่ะ อู้ลอยในตุ่มเลยเนาะ
จ้า
เอาขึ้นมาแล้วก็ฮ้อนห้ำออกครับ
นั่น
ปาโถ ครับพ่อได้ปนอยู่เนาะ
จ้า
โอ้ย พ่อได้หมกอยู่ครับ บ่แม่นแต่เมืองกับเต่าเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เอาเทเบิ่ง แม่ใหญ่เบิ่งอู้สิเต็มหาไร่เต็มติ๊กแล้วครับผม
คือสิแม่นตุ่มขาดเนาะอ้ายเนาะ
นั่นแหละจังว่าเพิ่นออก
นั่นมันลอกออก
ก็บ่เป็นหยัง ออกก็
เอาแต่ตัวเหลือเนาะ
ครับเอาลุ้นต่อครับ อู้น้องเพ็ญ
ยังไงอ้าย
บ่อนขนาดปลาจักสิเข้าบ่เข้าเนาะน้องเพ็ญเนาะ
อู้ยเนาะ
บ่อน ว่ามันเม็ดฝนตกใส่น้ำครับผม
จักสิเขาบ่เขาหน่ายเนาะ
ครับ ลุ้นชมกันครับผม
โอ้โอ้ย
เข้าอยู่บ่น้องเพ็ญ
จ้า
หมายหลังนี้มีคือเดี๋ยวเห็นคือปลากังเนาะ
แม่น
ฮุบเลยน้องเพ็ญ อู้ เอาไปตองออกก่อน เทเลยบาทนี่ อู้ยกำลังสีเขาครับผมมายามก่อนเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะใส่บ่ทันถึงเนาะอ้ายเนาะ
ครับโอ้มีปลากังนำ ลุ้นกันต่อครับ เป็นจังไดน้องเพ็ญหลังนั้น
คือเก่าอ้าย คุณบวชให้เห็นเลยแหม
เดี๋ยวกันเด้อ
จ้า
เป็นจังไดน้องเพ็ญ
คืออยู่อ้าย บวนอยู่
บ่อนอยู่เนาะ
จ้า นั่นนั่นนั่น
โอ้
ยคักแฮงอ้าย
ใส่ล่ะ ถืออยู่น้องเพ็ญ
จ้า
โอ้
หลายขนาด
โอ้น้องเพ็ญตาตีเลยครับมื้อนี้ เบิ่งทางในก่อนเนาะ
จ้า
ป๊าดมีแต่ตัวงามๆน้องเพ็ญ
จ้าแต่ยามมากำลังนี่แหละเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมเริ่ม หลังนี้คือไข่แน่เนาะน้องเพ็ญตุ้มโยนเลยเนาะ
จ้าตัวใหญ่ๆเนาะอ้ายเนาะ
บาดโถ
ไปเทจ้า คักคือเก่าเนาะอ้ายเนาะ นี่คันถือคือหลังนี่เนาะอ้าย
กำมุนเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า มันสิโดดอยู่บ่อ้าย มันสิโดดอยู่
บ่โดดดอกน้องเพ็ญบุ้ย เต็มแล้วบาทนี่กระติกนี่หาหลายแล้วเนาะน้องเพ็ญ
จ้า ตัวงามๆใสๆเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมลุ้นกันต่อครับ ผมบังที่ถ่ายให้เห็นสองหลังครับสามหลังครับ ว่างนี่ใส่สามหลังแล้วน้องเพ็ญเนาะ
จ้า โอ้
เป็นจังไดน้องเพ็ญ
อยู่อ้าย
โอ้ ถือหลายคือเก่าอยู่ตัวนี่
จ้า
แมงตับเต่าคือจังมีเนาะ
แม่นตัวใหญ่ๆเลยเด้
เอ้า เท่ๆแม่ใหญ่เบิ่ง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ ได้ล่ะแมงตับเต่านั่นแหม แนวแม่ใหญ่มัก
นี่
แม่ใหญ่ว่าแซ่บหายแม่ใหญ่ว่า
ทั้งแสบทั้งหายว่ะ
แซ่บแห้งครับผมคำพังเพยนี่แม่ใหญ่เลือดเล่าว่าแซ่บหายลูกเอ้ยเล่าว่า
นี่
เบิ่งดิล่ะ
ตัวใหญ่
อุ้ยบักรุ่นม่อนรุ่นแคบเหลืองเนาะน้องเพ็ญเนาะ
ๆจ้า
ครับผม
โดดออก
ถือบ่หลายเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ลุ้นกันต่อครับ จังได๋น้องเพ็ญหลังนี่ น้ำขอนๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
โอ้มีแน่อยู่เดือน
ก็มีแน่อยู่อ้าย
ครับผมแมงตับเต่าจักตัวนั่นคือยังเลี้ยวไปเห็นอยู่
ตัวหนึ่ง
เนาะไปเทเลยครับ เอาเทได้อีแม่
ตุ่มขาดเนาะอ้ายเนาะ
ครับตุ่มก็บ่ได้เมียนได้แต่งโอ้ถือแมงกีเต่าสองตัวบ่น้องเพ็ญ
จ้า
แมงตับเต่าเนาะ ใหญ่ๆงามๆครับปิดเลยเนี่ยน้องเพ็ญ เลิกบ่น้องเพ่น
จ้า
เอายามเบิ่ง ส่งคือบ่ว่างตัวนี้
เอ้ามีดินอยู่อ้าย นั่นเดี๋ยวล้างห้ำก่อน
หลังห้ามเนาะห้ามเพิ่นบ่ทันแตกเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
ขอโทษขออภัยเด้อครับ เอาน้องเพ่นฮุบเลย
หลายเติบหน่อยเนาะ
ครับผม ครับฟังสั้นแห้งครับ
ตับเต่า
แสบๆเด้อแม่ใหญ่ว่าแมงตับเต่านี่ นะปิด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 ยังเอาใส่ ยังได้เนาะหลังนี่เนาะ
น้ำจริงๆอยู่อ้าย
บ่
ถือบ่ถือเนาะ
ครับ ลุ้นกันเบิ่งครับ เอา
ถือเนาะ
บ่ถือครับผมลุ้นต่อหลังหนาเลยเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
เป็นจังได๋หลังนี่
เอ้าเอ้าดิ้นอยู่อ้าย นั่นอยู่
ล้างออกในไหม ห้ำครับผมขาวๆเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
เอา เทเลยน้องเพ่น ไขออกก่อนจังค่อยเท
ตุ่มขาดเนาะ
ตุ่มขาดสมพอเพิ่นบ่ถือเด้อ ถืออยู่เพิ่นออกเนาะ
แม่น
เปิดเร็วๆเทไวๆ นั่นมันยังแม่น คุณต่อครับ มาปลากระบอนอยู่เนาะน้องเพ่นเนาะ ครับผมลองลุ้นกันเบิ่งครับ
อุ้ย มีแต่ปลาคอกังกับเอียนอ่ะ
แมงตับเต่านำเนาะน้องเพ่น
จ้า
ฮุบเลยครับโอ้ยปลาดุกก็มีน้องเพ่น บักลอยลายเนาะ
จ้า เดี๋ยวก่อนเนาะ
เอียนบ่ต้องเอาเด้อน้องเพ่น
จักแล้วปัญหาเพิ่นหมุนลงเลย
เอาออกเลยเอาออกเลย เอียนมันตัวใหญ่ เอาลงวางน้ำเลย ลุ้นต่อครับผม กุ้งก็มีเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า ปลากระตัวงามๆเนาะ
ครับผม
แม่งคิดตับเต่าก็ถือหน่อยเนาะ
แมงตับเต่าก็มีครับใส่ละ ได้แมงตับเต่า
นั่นก็
เพิ่นหมุนลงเบิดบ่น้องเพ่นโอ้ย
ปลาดุกงามๆเนาะ
ครับผมปลาดุกก็ได้อยู่ครับ บ่ได้สั่นออกบ่อีแม่
บ่
เอาเทเลย
โอ้ยเปียบ่ได้อะ
เป็นจังได
เพิ่นลงมาค่ะ ห้ำ
เอ้ย เต็มที่แล้วบาด
บ่ออกจ่อย
<laughs> ขายังไงเนาะ
<laughs> เฮ็ดอุ้มหลุมอยู่
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยกุ้งออกให้
กุ้งใสๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
อ่ะ ได้ละแม่
บ่ได้บ่หลายครับผมกุ้งก็ได้
ปิดเนาะ
ครับลุ้นกันต่อครับ จะได้เนาะอีแม่หลังนี่
ปลาซิวบวชเนี่ย อ้าวอยู่ ปลากาง
เออออกแล้วละออกเบิดแล้วห้ำ หุบเลยอีแม่ ครับผมสาเหตุที่สั้นนี่ก็คือห้ำเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เต็มพอดีเนาะน้องเพ็ญ
จ้า
บ่หล่นเนาะโอ้ย ว่าบ่หล่นผัดออกเต้นออก ไปล้างออกก่อนเด้ออีแม่ เอาใส่
สรุปยอดจ้ะ
ครับผม การหาอยู่หากินมีเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า อึ๊บ
ปิดเลยน้องเพ็ญ เต็มกระติกเลยเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า มีแต่ตัวงามๆหน่อยเนาะ
ครับผมปลา
ส่วนมากก็สิเป็นปลาซิวเขาเนาะอ้ายเนาะ
ครับตัวงามๆครับผมใสๆปลาซิวขาวเนาะ
แม่นจ้ะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่ซอยอยู่ซอยสู้มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ก่อนเสียมลาผ้าจากก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญครับผมคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม เฮ็ดหยังก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม อำลาผ้าจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ